ต้นสังกัดแถลงด่วน ข่าวลือหย่ายอนบินซนเยจินหลังแต่งเพียง6 เดือน ต้นสังกัดแถลงข่าวลือหย่ายอนบินซนเยจินเตรียมใช้กฎหมายจัดการ ในวันที่ 15 มีนาคมพบวิดีโอถูกอัปโหลดบน YouTube โดยอ้างว่ายอนบินและซนเยจินหย่ากันตามข้อตกลงในวันเดียวกัน ในวิดีโอนี้มีการกล่าวอ้างว่า ยอนบินเล่นการพนันในต่างประเทศ และผลที่ตามมาคือ ซนเยจินได้รับความเสียหายในทรัพย์สินและมีการหย่าร้างตามข้อตกลง ชื่อวิดีโอนี้คือ สุดช็อก ยอนบินซอนเยจินหย่าแล้วหลังแต่งงานได้6 เดือน ยอนบินและซนเยจินแต่งงานกันเมื่อปลายเดือนมีนาคมปีที่แล้ว และถ้าพวกเขาหย่ากันหลังจาก6 เดือน ก็ควรจะเป็นปลายเดือนกันยายนหรือต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้ว แต่ในวิดีโออ้างว่า พวกเขาหย่ากันเมื่อวันที่ 15 มีนาคมปีนี้เป็นข่าวปลอมไร้สาระที่ไม่ตรงกับชื่อวิดีโอ ซึ่งวิดีโอนี้ได้กลายเป็นประเด็นร้อนมีผู้เข้าชมล้นหลาม จนกลายเป็นข่าวลือสร้างความเสียหายให้กับคู่ของยอนบินและซอนเยจิน ขณะที่ล่าสุด VAST Entertainment ต้นสังกัดของยอนบินบอกกับ News 1ว่ามันเป็นข่าวปลอม ทุกวันนี้เราทรมานกับข่าวปลอมจาก YouTube นอกจากวิดีโอแล้ว ข่าวปลอมเกี่ยวกับยอนบินและซนเยจินยังถูกเผยแพร่ซ้ำๆทางออนไลน์นับครั้งไม่ถ้วน หน่วยงานกล่าวเพิ่มเติมว่าเรากำลังตอบสนองต่อรายงานดังกล่าวหากเราต้องการตอบโต้ทางกฎหมาย เราสามารถทำได้แต่มันไร้สาระมากที่เราไม่ได้ทำเช่นนั้น ด้าน MS ทีมต้นสังกัดของซนเยจินก็ออกมาประกาศว่านี่เป็นข่าวปลอมที่ไร้สาระ เราจะทบทวนมาตรการที่จะใช้เป็นการภายในสำหรับคู่รักซุปตาซนเยจินและยอนบินแต่งงานกันเมื่อวันที่ 31 มีนาคมปีที่แล้ว และกลายเป็นพ่อแม่ในเดือนพฤศจิกายนของปีเดียวกัน